ขอย้อนอดีตนะครับ ไปพบกับคู่มวยคลาสสิก ระหว่างจอมลีลาครับ ศิลปะไทยจ๊อกกี้ยิม พบกับพระกาฬหน้าขรึมครับ วีระพล สหพรหม ตอนนี้ครับเทปเราพร้อมแล้วแต่มาขอย้อนอดีตกับ พี่วีระพลก่อนว่าไฟท์นั้นเป็นยังไงบ้างครับ ก่อนชกเป็นยังไงบ้างระหว่างชกหลังชก เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเหตุการณ์ที่พลิกผันตลอดพี่
ใช่ครับ ศิลปะไทยเอ่อเป็นมวยที่ต่อยยากมาก
ครับ
ตีหน้าตีหลังแล้วเขาเป็นมวยที่พรสวรรค์ทางด้านไอคิว
ครับ
ต่อยช่วงขาจะยาวกว่าตัวอีก แล้วต่อยยาก
<laughs> ครับ
แล้วเราก็คิดแล้วว่ามันขึ้นไปเราเราต้องต้องยากแน่
ก่อนหน้านั้นที่วางแผนยังไงเพราะว่าก่อนหน้าที่มาต่อยกับพี่วีระพลศิลปะไทยชนะหลักหินชนะขาดลอยเลยแบบชนะแบบทำอะไรไม่ถูกเลยหลักหินต่อยไม่ถูกเลยต่อยโดนเชือกตลอดห้ายกนะฮะรู้สึกยังไงพี่วางแผนยังไงว่าเราต้องเดินเกมแบบไหน
ใช่ครับ เราอย่างศิลปะไทยเป็นมวยมวยขายาว
ฮะ
เราต้องรัดกุมแล้วอย่างที่มันคือเราเราต้องเล่นล่างให้ให้ขาเขาทำอะไรไม่เพราะขาเขาเร็วมาก
ครับ
ลูกถีบนี่อันตรายเลย
ครับ
ถีบแล้วหัวทิ่มหัวตำเลยครับ
ฮะ ก็เลยจ้องไปที่
เล่นเล่นขาให้เจ็บก่อนต้องให้เล่น
ส่วนล่างก่อน ครับผมจะได้ footwork
แต่ หนึ่งสองก็ยังเตะยากอยู่ครับยังเตะยากอยู่
ยากๆหน่อย โอ้โหครับ
มาได้จับจุดได้ยกสาม
ครับผม
พอยกสามเราเตะขาเราก็เริ่มมีอาการที่นี่แหละก็เป็นแดงของเราแล้วครับ
ครับ ครับคือเราไม่ได้เล่นฝีมือเขาถ้าเล่นฝีมือนี่จบเลยวันนั้น
โอ้วันนั้นก็
น่าจะไล่ไล่ลำบากหน่อย
เล่นเล่นฝีมือได้สองยก เรายังยังตามยังยังเจาะไม่ได้เนี่ย
ครับ
ราคาเขาเริ่มไปเลย
ครับผม
เพราะเขาเขาจุกจิกแล้วต่อยยากเป็นมวยที่เก่งไอคิวสูง
ช่วงนั้น ช่วงนั้นศิลปะไทยถือว่ามาแรงมากล่ามเนินนี่หาตัวจับยาก
ใช่ครับ ชนะสลับพี่พี่พี่ฉมวกเพชรชนะ
ใช่
หลายๆคนนะครับ
แล้วเด็กโตวัยสิบเจ็ดสิบแปดก็ต่อยกับ
ใช่ครับ
มวยดีๆหมดแล้วนะฮะก็เลยจะมีจุดพลิกผันคือต้องเดินจี้ตลอด
ต้องเล่นล่างให้ให้ให้เขาก็เขาขาขาก็ทำอะไรไม่ได้แต่
ครับผม อ่านี่คือตั้งคือตั้งใจมาจากมาจากค่ายเลยคือว่าต้องต่อยทรงนี้
ตั้งใจครับตั้งแต่บ้านเลย ช่วงนั้น
คือ
ซ้อมเล่นเตะขาเยอะเลยอะครับ
<laughs>
เพื่อที่จะเล่นล่างครับ เพื่อให้เขาเจ็บเพื่อเขาเจ็บเพื่อเขาจะช้าลง
ครับ
แต่ก็ก็โชคโชคดีได้ได้ผลครับ
ครับผม
แต่หนึ่งสองยังยากมาก
ครับ
เตะไปเขาเตะก้านคอเกือบร่วงครับ
ครับ
แต่พอดีได้ได้พอยกสามได้ขาปุ๊บเท่านั้นแหละครับ
ครับถือว่าเป็นไฟที่แฟนมวยแฟนมวยเขาไม่ค่อยจะเจอภาพแบบนี้นะเพราะว่าในนาทีนั้นนะใครที่จะมาต่อยศิลปะไทยนี่
ครับ
ถือว่าขนาดคิดยังลำบากเลยนะแล้วขึ้นไปต่อยเนี่ยคือแทบจะเป็นเป็นไปไม่ได้เลยที่ศิลปไทยจะมาพลาดโดนใครแบบง่ายๆนะครับแต่สุดท้ายก็เป็นพี่วีระพลครับ
ใช่ครับ ครับ
ต่อยต่อยจังหวะทีเดียวนี่หลับกลางอากาศเลยคว่ำหน้าเลยวันนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะไปชมเทปกันครับแล้วเราวันนี้เราขอบคุณพี่วีระพลครับที่มาให้เกียรติมาร่วมรายการครับพี่สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
ซ้ายมือศิลปไทยจ๊อกกี้ยิมขวามือวีระพลสหพรหมเป็นการชิงแชมเปี้ยนรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ที่ว่างของเวทีราชดำเนิน นี่คือนักชกอายุสิบเก้าปีจากหนองหานอุดรธานีศิลปไทยจ๊อกกี้ยิมครับกางเกงสีแดง อดีตแชมเปี้ยนรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์กางเกงสีน้ำเงินนั้นมวยโคราชอายุยี่สิบหกปีอดีตแชมเปี้ยนรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์และหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ของเวทีราชดำเนินเหมือนกันวันนี้เป็นการชิงแชมเปี้ยนรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ คุณอ้างมอครับชูเจริญเป็นผู้จัดศึกคราวนี้ ยกที่หนึ่งและสองรวมกัน ขึ้นมาผู้ชมให้ศิลปไทยครับแหมมวยนี่ยอดมวยถีบแห่งยุคคนหนึ่งเลยนะครับได้เปรียบสิบเก้าอาวุธจู้จี้จุกจิกที่สุดครับแคล่วคล่องว่องไวยังกะลิงลมทีเดียวครับ ศิลปไทยดูครับลูกถีบเท้าหน้าเท้าหลังนี่ถีบน่ารำคาญที่สุดครับดูครับโอ้โหพูดปุ๊บถีบโชว์เลยครับ ว่าขนาดยอดฝีมืออย่างวีรพลยังหงายเก๋งเลยครับดูครับ วีรพลชกกับใครไม่เคยยิ้มครับชีวิตนี้ยิ้มให้ลูกกับเมียเท่านั้นนี่คุณแม่ของ กางเกงสีแดงนะครับศิลปไทยมาเชียร์ลูกชายด้วย เขี่ยสักทีหนึ่งย่างเข้ายกที่สองแล้วครับวีรพลต้องเดินให้เร็วอย่าให้เขาถีบครับ ดูครับถีบบ้างแยบบ้างหรือว่าแยบล่างแยบบนเอาแล้วครับวีรพลแยบซ้ายทีหนึ่ง วีรพลนี่ก็สุดยอดจังหวะฝีมือนะครับ ยี่สิบหกยังแจ๋ว ลูกเมียมีแล้วแต่ว่าแหมร่างกายยังเนียบครับมวยฝีมือนี่แหมใช้งานได้เยอะไม่สมบุกสมบันแล้วก็วินัยแกร่งจริงๆดูครับสุดยอดของจังหวะฝีมือวันนี้เจอมวยที่เร็วเหลือเกินครับ น่าจะเป็นมวยเร็วที่สุดของยุคนี้แล้วนะครับในพิกัดนี้ ลูกถีบนี้น่ารำคาญวางแข้งทีหนึ่ง วางแข้งอีกทีหนึ่งเอาละครับโอ้โหเล่นก้านคอเอาครับต้องถอยเลยครับแกว่งเลยครับโอ้โห แกว่งยังแกว่งอยู่ครับวีรพลสวมหมวกกันน็อกมาเป็นชุดแล้ว มาหมัดของ ศิลปไทยนั้นไม่ใช่มวยหมัดอาชีพนะครับแต่ว่าเตะก้านคอเมื่อกี้แกว่งเลยนะครับ ฟื้นแล้วครับวีรพล นี่กองเชียร์ของวีรพลครับสจสกลดวงแก้วนะครับโยกตามไปด้วย ถีบเอาละครับวีรพลฟื้นแล้วโดนแข้งขวาอีกดอกหนึ่ง แม่อาวุธแกเร็วจริงๆครับศิลปไทย วีรพลนั้นลูกเจาะยางพักหลังนี่เป็นอาวุธเดเอาแล้วครับเจาะยางอีกแล้วเตะสิงห์ดำกับแซมสันซะแหมขานี่ลากเลยนะครับ ลูกเจาะยางนี่รายกาจกับเผลอไม่ได้ เตะจนเจ็บบางทีเตะยืนไม่อยู่กับเอาครับหมดยกที่สองเอาละครับชมกันต่อยกที่สามโดนเตะก้านคอแกว่งไปเมื่อสักครู่นี้ศิลปไทยได้เปรียบ ห้าสอง เลยครับไปไกลเลย ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับนี่คือคู่มวยดุเดือดประจำสัปดาห์นี้วีรพลจะแก้สถานการณ์อย่างไรครับลูกถีบแก้ได้ไหม ลูกเจาะยางยังทำงานไม่ได้ผลครับ วีรพลจะพยายามเจาะยางเหมือนกันนะครับเพราะว่าเตะแซมสั้นกับสิงห์ดำนี่แม่ขาลากมาแล้ว เอาครับโดนแข้งขวาอีกแล้วครับว่างเงาอีกแล้วมาเร็วเหลือเกินครับ พลับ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 ยังกับพังพรผสมลิงลมทีเดียว วีรพลเดินเร็วขึ้นครับวางแข้งคืนแข้งเอาแล้วครับ โดนแข้งคืนแข้งเอาแล้วครับสาดแข้งกันแล้ว แหมคุณกมลก็โบกมือบอกเร็วๆเดินเร็วกันนี้ ยิงหมัดรบกวนไปเลยครับ ถีบโอ้โหถีบหน้าครับถีบแล้วถีบแรงเหลือเกิน เป็นมวยชกยากครับเร็วเหลือเกินครับถีบได้เท้าซ้ายเท้าขวาวีรพลมาต่อยขู่บ้าง วางแข้งโอ้โห ขืนแข้ง แกเร็วจริงๆครับนี่คือนักมวยไทยยอดเยี่ยมประจำปีล่าสุดอ้าวแล้วครับลูกนี้ผิดแน่ครับไม่ได้ครับยิบยูโดกรรมการเตือน กรรมการชูชาติเก้ากิจ แหมเสียงกองเชียร์แบบไม่มีไปหาไม่มีปัญหากองเชียร์ของฝั่งศิลปไทยครับวางแข้งถ่ายได้ไหมเขี่ยล่าง แม่ยังเจาะยางไม่ได้นะครับวางแข้งไม่เข้าอีกครับมาเตะแล้วก็ยกบังได้หมดครับ แม่วีรพลก็ไม่ใช่ธรรมดาครับฝีมือระดับซือแปะเรียกอาจารย์ยังทำลำบากเลยครับวันนี้เอาละครับยิงหมัดได้ทีหนึ่ง วีรพลพักหลังเจาะยางกับหมัดนี่ไม่เลวนะครับเอาละครับเริ่มเตะได้นะครับเจาะยางได้ทีหนึ่งแล้ว ต้องระวังนะครับ อย่ารบกวนเอาไว้เอาละครับเตะเจาะยางหมัดต้องระวังโอ้ยยืนชักไม่ติดแล้วครับนี่แหละครับต้องระวังครับเตะล่างต่อยบนเตะล่างต่อยบนดึงอีกแล้วครับเอาละครับดึงเตะแล้วก็เตะล่าง โอ้โห ต้องระวังนะครับ ยิงหมัดเจาะยางยิงหมัด สูตรสำเร็จของวีรพลเข้าพักหลังนี่ต่อยหมัดเจาะยางต่อยหมัดเจาะยางนี่น่ากลัวมากครับ แม่ค่ะแซมสันยังถูกน็อกมาแล้วครับเจาะยางจนเป๋แล้วก็ต่อยน็อกไปเลย เดินเร็วแล้วครับอย่าไปเผลอ แอนขาให้เขาเตะนะครับหมดยกพอดี เจ็บขาแล้วนะครับ ยกที่สี่ครับ หมดยกที่สามครับ วีรพลได้เปรียบ เจ็ดสี่ เลยครับเพราะว่าเตะขาเนี่ยทำท่าจะยืนไม่ได้แล้วครับ ว่ามวยนี่อย่าไปลองดีกับลูกเจาะยางของวีรพลครับพักนี้นี่แกเตะเจาะยางนี่ชะงัดจริงๆดูครับ เริ่มจะเจาะยางอีกแล้ว ต้องระวังครับ วางแข้ง กางเกงน้ำเงินได้เปรียบ เจ็ดสี่ ครับหลังจากเป็นรองมา ห้าสอง เพราะว่าโดนเตะก้านคอนะครับ เจาะยางอีกแล้วครับ โดนถีบหมุนเลยลูกนี้ เดินเหมือนเดิมไม่เคยยิ้มให้ใครครับ เจาะยางอีกแล้วครับโอ้โดนกระจับตรงนี้กรรมการเตือนว่าระวังกระจับ วีรพลเตี้ยกว่านะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองศิลปไทยหนึ่งร้อยหกสิบหก ดูหน้าตาวีรพลครับไม่เคยยิ้มให้ใครเป็นนักมวยเงินแสนนะครับ เคยมีรถสิบล้อตอนนี้นี่ขายสิบล้อมาซื้อปิกอัพมีบ้านมีมอเตอร์ไซค์สองคันเงินเก็บอีกร่วมสองแสนที่ดินต่างหาก วางแข้งเอาแล้วครับ ศิลปไทยนี่ก็แสนสองครับค่าตัวสูงสุด เอาละครับเตะเจาะยางไม่ได้ครับเริ่มจะเอาละครับโดนโดนแล้วหมุนเหมือนกัน แลกแข้งกันคนละดอก วางแข้ง คืนแข้งไม่ได้ครับ วางแข้ง จิ้มหมัดเจาะยางเอาแล้วครับแม่โดนขานี่โดนชักไม่ดีแล้วนะครับหนักเบานี่ชักอาการแกว่งดูครับ มวยนี่เผลอไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าหากว่าเจ็บขาแล้วขาหลักขายันนี่ไม่มีครับโอ้โหลูกนี้โดนจิ้มหมัดขวา วีรพลนี่พอออกมาเป็นชุดนี่ออกน่ากลัวนะครับ วางแข้งซ้ายขวาที่เท่ากันด้วยครับยกบังเอาไว้ จับขาเอาแล้วครับเจาะยางดึงฮุก วางแข้ง คู่ขี้ครับยกนี้นี่อาวุธถึงกันจริงๆ ของเชียร์ก็เออเฮ้ยเออเฮ้ยไปด้วยขายปัญญาทิ้งแล้วครับศิลปไทยเอาแล้วครับเผลอไม่ได้ครับตอดปั๊บปั๊บปั๊บที่โคนขาพับนอกพับในอยู่เรื่อยดูครับ ดูเหมือนเบาๆนะครับแต่ว่ามันช้ำไปหมดแล้วครับโดนแล้วเจ็บ ดูครับ โดนจนยืนไม่ได้ดูครับ มวยไทยนี่พอขาล่างยันไม่ได้ยืนไม่ได้นี่ลำบากครับอาวุธอะไรก็ออกเบาไปหมดแล้วแกว่งง่ายด้วยครับ เขี่ยดูครับอืมดูครับต้องถอยเลยครับ ต้องหยุดเลยครับดูครับ โอ้โหดูครับวีรพลนี่มวยนี่กระดูกดีเหลือเกินแล้วครับ โดนแข้งก็เฉยครับไม่ผลีผลามเอาคืนด้วยครับ เขี่ยข้างล่าง เงื้อไปไม่เข้าก็ไม่เป็นไรดูครับทำเฉยๆแม่ศิลปไทยนั้นสองยกนั่นกินแล้วนะครับโดนต่ออีกแล้วครับยกบังเอาไว้ ขาซ้ายนั้นโดนเจาะยางทางขวาแล้วเยอะครับยิงหมัดอ้าวแล้วครับยิงหมัดให้แกว่ง อาวุธรอบตัวครับ เตะทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับดูครับหมดยกพอดี ยกสุดท้ายครับวีรพลได้เปรียบ สามหนึ่ง ถึง สี่หนึ่ง เพราะว่ามวยนั้นแฟนมวยเชื่อว่ากระดูกมวยอย่างวีรพลนั้นแหมถ้าหากว่านำหน้าไปแล้วเหลือยกเดียวแซงคืนลำบากครับ ใครก็แซงคืนลำบากดูนะครับว่าเขาจะชนะไฟนี้ได้เป็นแชมเปี้ยนเข็มขัดสามเส้นสามรุ่นหรือเปล่าครับร้อยแปด ร้อยสิบสอง ร้อยสิบห้า แหมมวยอายุยี่สิบหกนี่ไม่ใช่อายุน้อยแล้วนะครับแต่ว่าแหม ซ้อมเองคุมเองทุกอย่างครับวีรพลเนี่ยวินัยดีเหลือเกิน เตะไม่เข้าครับยกบังตลอดและพิงเชือกครับดูครับยกบัง ดันเอาไว้แทงเอาครับคว้าเททิ้งไปเลยครับนี่นะจะมาปล้ำ แก่กว่ากันถึงเจ็ดปีนะครับ ยี่สิบหกกับสิบเก้า ดูหน้าตาไม่เคยยิ้มครับ นอกจากหมดโอ้โหฮุกขวาต้องระวังครับแซมสันอีสานยังถูกน็อกมาแล้วต้องระวัง ว่าลูกนี้แข้งขวาของศิลปไทยก็เต็มหน้าอกเหมือนกัน ถีบเอาไว้ ถีบเอาไว้ยกบังดูครับคุมแล้วนะครับตอนนี้วีรพลวีรพลชกแบบคุมรูปมวยแล้วนะครับดูครับ มั่นใจว่ายกสามกับยกสี่ตัวเองนั้นทำได้อาการกับยกบังอีกแล้ว ดูครับ ไม่เอาให้เสียเปรียบนะครับชกแบบไม่ให้เสียเปรียบ โอ้ยลูกนี้ หลับเลยครับ ตีลังกาโอ้โหฮุกซ้ายครับ เต็มเต็มเลยครับ หลับสนิทเลยครับฮุกซ้ายครับ โอ้โหเดี๋ยวนี้นี่ทั้งเจาะยางทั้งหมัดน่ากลัวมากครับกรรมการนับแค่หนึ่งสองแล้วไม่นับต่อเลยครับ